สวัสดีครับนักเรียน สำหรับตอนนี้ เราจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ พลังงานกับชีวิตตอนที่ 3 ปิโตรเคมีภัณฑ์ และพอลิเมอร์ หลังจากนั้นมาก็จะมีการ พัฒนาขึ้นมาเป็นเส้นใยสังเคราะห์อย่างแท้จริงเพราะสังเคราะห์ขึ้นมาจากปฏิกิริยาเคมี นะฮะเป็นเส้นใยที่ได้จากพอลิเมอร์สังเคราะห์ไม่ใช่พอลิเมอร์ธรรมชาติ ประกอบด้วยโมเลกุลที่มีการเรียงตัวค่อนข้างเป็นระเบียบ ยาวโครงสร้างยาวนะครับโมเลกุลส่วนใหญ่ต้องเรียงตัวตามแนวแกนของเส้นใย โดยทั่วไปความยาวของเส้นใยต้องไม่น้อยกว่า100 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นใยนั้นนะฮะต้องมีขนาดยาว ข้อดีของเส้นใยสังเคราะห์นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ใส่แล้วไม่ค่อยยับ รีดง่ายนะฮะ เส้นใยสังเคราะห์บางชนิดมีสมบัติกว่าดีกว่าเส้นใยธรรมชาติ มีความทนทานต่อจุลินทรีย์ก็คือไม่ค่อยขึ้นราเชื้อแบคทีเรียต่างๆไม่ค่อยขึ้น แต่มิได้หมายความว่าถ้าหมักผ้าหรือทำให้ผ้าชื้นนานๆ จะไม่มีราขึ้น ราก็ยังสามารถขึ้นที่ผ้าที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์ได้เช่นกันนะครับแต่โอกาสที่จะขึ้นราน้อยกว่า ผ้าจากเส้นใยธรรมชาติ ไม่ยับง่าย ไม่ดูดน้ำทนต่อสารเคมีซักง่ายแห้งเร็ว บางชนิด ใส่แล้วซักไม่ต้องรีดนะครับ ซักไม่ต้องรีดแต่ก็มีข้อเสีย จากการดูดซับน้ำไม่ดีเนี่ยทำให้ใส่แล้วร้อนนะฮะระบายอากาศได้น้อยเหงื่อระบายได้ไม่ดีนะครับ ตัวอย่างของเส้นใยสังเคราะห์ ที่นำมาใช้ประโยชน์อย่างมากอย่างแพร่หลายก็คือในไนลอนนะฮะ ไนลอนหรือพอลีเอไมด์ ผ้าโอรอนหรือพอลีอะคริโลไนไตรนะครับ นับว่าเป็นเส้นใยที่เอามาใช้มาก เรามาดูโครงสร้างของไนลอนก่อน <coughs> ไนลอนเป็นชื่อทางการค้านะครับส่วนชื่อทางเคมีก็คือพอลีเอไมด์ ใช้กันอย่างแพร่หลายนะเช่นไนลอน66และ ไนลอน60ตัวเลข6ข้างหน้าก็คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนในเอมีน ตัวเลขข้างหลังก็จะเป็นตัวเลขจำนวนอะตอมของคาร์บอนในกรดคาร์บอกซิลิกเพราะไนลอนเกิดจาก เอมีนทำปฏิกิริยากับกรดคาร์บอกซิลิกได้เป็นพอลีเอไมด์หรือไนลอนนะฮะ ตัวอย่างก็เป็นผ้าไนลอนซึ่งมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าได้สวยงามสีสันสดใสนะครับ ดังได้กล่าวนะตัวเลขด้านหลังก็คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ต่อไปที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์พอลีเอสเทอร์ครับ ถ้านักเรียนสังเกตเสื้อผ้าที่เราใช้อยู่ เสื้อผ้าที่เราใช้อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นพอลีเอสเทอร์ แต่สมบัติของพอลีเอสเทอร์ก็คือ การดูดซับน้ำไม่ดีดังที่ได้กล่าวเพราะฉะนั้นเส้นใยปัจจุบันเนี้ยก็มักจะเป็นเส้นใยผสมนะฮะแต่สำหรับเส้นใยที่เป็นพอลีเอสเทอร์ ก็นิยมใช้มีชื่อทางการค้าว่าดาครอนหรือโทเรเทโทรอน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปตัดเสื้อผ้าตามร้านตัดเสื้อก็อาจจะได้ยินว่าเป็นผ้าโทเร หรือโทเรเทโทรอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโคพอลิเมอร์ระหว่างเอทิลีนไกลคอนกับไดเมทิลเทเรฟทาเลต อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเสื้อผ้าที่เป็นพอลีเอสเทอร์ พอลีเอสเทอร์นะฮะเกิดปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันแบบควบแน่นเนื่องจากมีหมู่ฟังก์ชันนะฮะมีสมบัติทนต่อความร้อนแสงแดดทนสารเคมีซักและไม่ต้องรีดก็ได้เพราะฉะนั้นก็นิยมมาทำเสื้อยืด เสื้อทีเชิ้ตต่างๆนะครับนี่เป็นเส้นใยของพอลีเอสเทอร์